ตอนนี้มาด้วยกันนะครับน้องกฤษนะครับทุกท่านนะครับผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับมาพบเห็นเด็กชื่อกฤษครับชื่อกฤษน้องกิตมาจากจังหวัดภูเก็ตนะครับบ้านอยู่ในยางนะครับให้มาที่จุดประชาสัมพันธ์นะครับรบกวนท่านช่วยนำมาที่จุดประชาสัมพันธ์ด้วยครับขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะบริเวณด้านหน้าภายในความไม่สะดวก ในการบริหารจัดการด้วยนะคะเพราะด้วยความที่
ขอบคุณครับ
ครับขอประชาสัมพันธ์อายุ10 ขวบนะครับใส่กางเกงขาสั้นสีเหลือง
ตอนนี้อย่าเพิ่งใส่หมวกนะฮะช่วงนี้กำลังสแกนใบหน้าท่านอยู่ นะฮะ ใส่หมวกเอาเขานี้ดีกว่า
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่เวลา 8 2. ศาสนิกชนที่เดินขึ้นลงมารับธรรมะพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ลงก่อนแล้วถึงจะนั่งนะครับ
บุญกุศลหากทุกท่านได้
จุดแล้วนะ
ภาวนาอธิษฐานจิตระลึกถึงพระศรีรัตนตรัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครับ หรือจะถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก
เนื่องจากมีพ่อแม่พี่น้องนะครับที่รอ กลับมาที่นั่งที่ ประจำจุดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ
กราบครั้งที่หนึ่งครับ